วันนี้ผมจะพาไปพบกับบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักมวยมากมาย
ไม่แทงก็หักนะครับถ้าอย่างนี้
เธอไม่ใช่แค่เจ้าของค่าย แต่คือแม่ของนักมวยทุกคน และวันนี้ครับผมอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ และวันนี้บุคคลสำคัญที่ผมจะพามาให้รู้จักเนี่ยคือคนคนหนึ่งที่นักมวยเนี่ยมักจะเรียกเขาว่าแม่คือซ้อเอ๋จิตรเมืองนนท์เขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูครับใน The Way of MuayThai รอยทางเมืองไทยเส้นทางสายฮีโร่ครับ พี่เอ๋สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตวน
ขออนุญาตเรียกพี่เอ๋นะ จริงๆเราเจอกันบ่อยอยู่นะ
ได้ได้ ได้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 
โอเคอันเนี้ยผมมาค่ายจิตรเมืองนนท์ครั้งแรกเป็นเกียรติมากนะนี่คือค่ายในตำนานที่มีแชมป์กี่คนพี่เอ๋จำได้ไหมฮะ
ไม่ต่ำกว่า30แล้วก็ไม่ต่ำกว่า50เส้น
โอ้โหไม่ต่ำกว่า50เซนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเข็มขัดอีกทีนะว่าเข็มขัดแชมป์มวยไทยเนี่ยเป็นแบบไหนแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากถามพี่เอ๋ว่าในแต่ละโซนของค่ายมวยหรือว่าค่ายมวยค่ายหนึ่งเนี่ยจริงๆมันต้องมีอะไรบ้างครับในค่ายมวย
<laughs> ใช่ ก็มี ห้องครัวห้องนอนที่ฝึกซ้อมแล้วก็จุดหลักเลยตอนนี้ของเราพีคใหม่แล้วเราเพิ่งจะมาเริ่มรับต่างชาติ
มีห้องครัวห้องนอน อ่าฮะ
มาเรียนที่นี่
ก็หมายถึงว่ามาแบบเก็บตัวซ้อมนอนอยู่ที่นี่
ใช่ ใช่ใช่แล้วเราก็จะมีห้อง
อ๋อ
VIP
เราจะมีห้องพักให้นักมวยด้วย
อ่า ค่ายของเราก็จะเป็นค่ายบ้านๆค่ะไม่
ครับ
ได้หวือหวาเหมือนค่ายอื่นๆแต่ว่า
ใช่ไหม
เราเน้นคุณภาพค่ะ
เฮ้ยนี่ไงห้องนักมวย
อ่านี่แหละ
ห้องแต่งตัว
ดื้อด้านนิดนึง
นั่นแน่ <laughs> นั่นแน่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็จะเป็น
ห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัวห้องนอนก็จะอยู่ข้างใน
อ๋อ อุ้ยจะมีแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกของตัวเองนะ
ใช่ค่ะล็อกเก็ตของเพราะว่าทุกคนจะมีของส่วนตัว
ของส่วนตัวของใช้ก็จะอยู่ตรงนี้
ก็ของใครของมัน ใช่ค่ะ
ห้องอาบน้ำเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเวลา ยามว่างนะคะนักมวยก็จะเล่นไก่
อ๋อเลี้ยงไก่กันด้วย
เลี้ยงไก่คือเอ๋อะ
เฮ้ย
ไม่อยากให้นักมวยอะ
เปิดได้ไหม นิดนึงโทษนะไก่
คือเอ๋อะไม่อยากให้นักมวยอะ
เบื่อ
ไม่ใช่ออกไปข้างนอกไปทำตัวไม่ดีติดผู้หญิง
หรอหรือยังไงฮะ อ๋อ
วันอาทิตย์จะเป็นวันหยุดของค่ายจิตรเมืองนนท์
อืม
เอ๋ก็เลยให้ซื้อไก่มาเก็บไว้เลี้ยงคนละตัว
เหรอ
และก็มาปั้มมาตีกัน
อ๋อมาดูแล
ไม่ได้เล่นการพนันคือมาปั้มมาตีสนุกสนุกฆ่าเวลา
จะได้มีกิจกรรมทำ
เพราะว่าคนต่างจังหวัดส่วนมากก็จะชอบไก่
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีไก่ในนี้แล้วก็มีสวน
แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลฟุตบอลย่อยๆเวลาเหงาเหงา เหงาเหงาก็เล่นตะกร้อค่ะ
ที่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเข้าใจแล้วทำไมเขาเรียกซ้อ
ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เอ๋คนดูแล
ขอแซวขอแซว อ่าโอเค
อันนั้นของคุณสมจิตแว่นแก้วเขา
อ่าโอเคเออเออดีเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีส่วนให้เล่นเอยอะไรเอยเอาอย่างนี้อองตอนว่ามีบางคนที่ดูรายการที่อาจจะไม่เคยเห็นว่าเข็มขัดเนี่ยมันเป็นยังไงพี่เอกพาไปดูหน่อยได้ไหมว่าเข็มขัดแชมป์เป็นยังไง
ได้ อันนี้เป็นแค่ย่อยๆค่ะเพราะว่าจริงๆจะอยู่ที่บ้านเอ๋
อ่า เหมือนที่บอกนะว่ามีเป็น50กว่าเส้นแต่ว่าหายไปเพราะว่าน้ำท่วมค่ายเก่า
ใช่ โอ้ค่ายเก่าก็ได้เยอะนะแล้วก็พอน้ำมาปุ๊บปี55หายหมดเลย
อืม ใช่ไหม
ลอยไปหมดเลยทั้งเข็มขัดทั้งเป้าทั้งกระสอบทั้งอะไรก
ครับแต่ว่าก็ยังมีบางเส้นที่เหลือนะ
็ มีค่ะก็ยังมีบางชุดใหญ่ๆเลยที่อยู่บ้านเอ๋แล้วก็อยู่กับนักมวย
คือนักมวยแต่ละคนในค่ายเนี่ยก็จะมีเข็มขัดแบบเต็มไปหมดเลยนะ
บ้านเลือดเลย
อันเนี้ยเราคุยกันเล่นๆคุยกันคร่าวๆพอจะเห็นภาพแล้วแต่ผมว่ามันมีหลายคนที่อยากรู้จักพี่เอ๋เนี่ยมากขึ้นและอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงใช้คำว่าแม่เอ๋เอาอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปคุยกับแม่เอ๋อีกนิดนึงเอาแบบเบื้องลึกเลยกันว่าที่มาที่ไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ พี่เอ๋ครับขอถามหน่อยว่าที่ค่ายเนี่ยมีนักมวยทั้งหมดกี่คนครับ
50 คนน่าจะได้นะ
50คนที่กินนอนอยู่ที่นี่เนี่ยนะ
อ่ะกินนอนใช่ไหมกินนอนเป็น100
อ่า เฮ้ย
yes
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแล้วมันต่างกันยังไง50คนกับ100 คนคือ
<laughs> เทรนเนอร์ไม่ได้รวม
โอเค
ลูกน้องคนดูแลยามอะไรหลายๆอย่างอยู่ในนี้หมดเลย
มันมีความกดดันในมุมของพี่เอ๋ไหมการที่ต้องดูแลคนเยอะขนาดนี้
สนุกแล้วก็รู้สึกว่ามันออกมาจาก inner ข้างในของเราเอ๋มีความรู้สึกว่าตัวของเอ๋เองนะคะเหมือนเราโดนสร้างหรือว่าถูกสร้างมาเพื่อดูแลทุกคน
อือหือ
เพราะว่าทุกครั้งที่เอ๋ได้เงินมานะคะไม่ว่าจะจากอะไรทั้งสิ้นเนี่ยเราก็จะนึกถึงทุกคนเลย
การที่นักมวยคนหนึ่งจะได้เงินหรือแม้แต่พี่เอ๋จะได้เงินคนหนึ่งมันไม่ได้ช่วยแค่ตัวพี่เอ๋หรือตัวนักมวยถูกไหมมันจะช่วยไปยันครอบครัวเลย
ใช่ ใช่
เอาอย่างนี้องตอนเชื่อว่าแม้ว่าพี่เอ๋จะไปออกที่ไหนใครก็ต้องถามเรื่องนี้แต่มันเป็นเรื่องที่เอาจริงๆมันแปลกเพราะวงการมวยมันเป็นวงการที่เต็มไปด้วยผู้ชาย แต่พี่เอ๋เป็นหนึ่งในค่ายมวยที่ดังที่สุดจิตเมืองนนท์ประสบความสำเร็จที่สุดแต่เจ้าของค่ายเป็นผู้หญิง
มันเป็นการท้าทายที่ เขาเรียกว่าอะไรยิ่งใหญ่
อืม
อยากจะเอาชนะคำพูดคนรบคำดูถูกคน
อืม
มันเลยทำให้เอ๋ลุยลุยลุยและก็ลุยเอ๋ไม่รู้เลยว่ามายืนจุดนี้
อืม
และประสบความสำเร็จ ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่ารู้สึกว่าภูมิใจแล้วดีใจแล้วก็ไม่ได้กดดันอะไรทั้งนั้นและนักมวยทุกคนน่ะมันพร้อมไปกับเราด้วย
อืม
มันเลยทำให้เราแบบผ่อนคลายทำทุกอย่างได้ไปพร้อมๆกัน
อืมจริงๆพี่เอ๋เนี่ยจะมีภาพที่สองบุคลิกนะภายนอกจะรู้สึกว่าเป็นนักธุรกิจที่สวยแข็งแรงแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่นักมวยหลายๆคนเนี่ยจะเรียกพี่เอ๋ว่าแม่เนี่ย
ค่ะ การที่คนทั่วๆไปจะเรียกเราแม่เนี่ยมันยากนะ
อืม
มันต้องมี inner เข้ามาว่าเฮ้ย
ด้วยการกระทำถึงเรียกแม่
การกระทำปกป้องดูแลรักษา
อือหือ
แล้วก็ให้โอกาส เลี้ยงดู ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมคำว่าชนะสำหรับพี่เอ๋อะ มันยิ่งใหญ่แค่ไหนและมันสำคัญแค่ไหน
นักมวยอ่ะมันแพ้ได้ชนะได้แต่สำหรับเอทุกครั้งที่ชูมือเนี่ยเอจะรู้สึก ภูมิใจ เพราะว่านักมวยเนี่ยมาอยู่กับเราเนี่ยกว่าจะได้ชกบางที2 เดือน
อืม
ตื่นตี 5วิ่ง20 กิโล
อืม
ล่อเป้าซ้อมมวยถูกไหมนอนตื่นมาทำอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรมันเราพอเวลามันได้รับการชูมือโอ้ยฉันประสบความสำเร็จเหมือนรับปริญญา
อืม แปลว่าพี่เอ๋จะต้องเผชิญกับความรู้สึกสมหวังและผิดหวังตลอดแทบจะทุกวันเพราะมีมวยต่อยแทบจะทุกวันถูกไหม
ใช่
คำถามคือมันหนักไหมสำหรับผู้หญิงบอบบางแบบพี่เอ๋
หนัก สมัยก่อนเนี่ยร้องไห้เลย
เหรอ
ใช่พอมวยแพ้ปุ๊บน้ำตาไหลเลย
ซึ่งแน่นอนว่าโอเคเมื่อกี้อย่างที่บอกแล้วว่าค่ายมวยจิตเมืองนนท์เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ประสบความสำเร็จมากแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยดังไปทั่วโลกมีต่างชาติเนี่ยบินข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาซ้อมที่นี่เยอะพอสมควรแล้วเหมือนกันใช่ไหมพี่เอ๋
มาเรื่อยๆค่ะทุกประเทศค่ะที่มาเหยียบค่ายมวยจิตรเมืองนนท์แล้ว
อืม
ทุกประเทศเลย
อืมแล้วก็ไม่ใช่แค่ต่างชาติด้วยแต่ว่าในชุมชนเอยอะไรเอยก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเหมือนกันถูกไหมครับพี่เอ๋
ใช่ค่ะพอมาค่ายเราปุ๊บสิ่งเดียวเลยที่ทุกคนจะต้องนึกถึงคือท่าน้ำนนท์
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นนั่งเรืออาหารอร่อยมีหอนาฬิกาที่แบบดึกดำบรรพ์มากๆแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เราแบบ
อืม
น่าค้นหา
อือหืออยากไปละพี่เอ๋พาไปหน่อยได้ไหม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอเค โอเคครับ จริงๆพี่เอ๋อะ
ค่ะ
มาเดินอะไรพวกนี้บ่อยไหม
ตั้งแต่เล็กจนโตเลยดีกว่าเพราะว่าเราอยู่จังหวัดนนท์น่ะยังไงตลาดแรกเลยที่เราตื่นขึ้นมาก็ต้องนึกถึงตลาดนนท์
อืม เฮ้ยแต่มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งรู้เลยว่า
ใหญ่มากใหญ่มากค่ะมีทุกอย่าง
มันมีขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เลยค่ะอันนี้คือนนท์เบเกอรี่ก็คือวันเกิดเนี่ยก็คือต้อง
เขาบอกที่นี่มีมากี่ปีแล้วครับ
ก็
เกือบ50 ปี
50 ปี
ค่ะ คือเอกกิน
แน่
ตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็วันเกิดนะนี่
แน่
ชิมอะไร
วันเกิดนักมวยอ่ะซื้อที่นี่ตลอดนะใช่
ใช่ไหม นี่เหรอ
อองตวนชิมเลย
อันนี้คือ
ครัวซองกุ
เหรออันนี้
ครัวซองบุก
ของที่นี่
คือครัวซองแต่ทำเป็นอัด
อ่าอันนี้ไม่ได้มีใครนั่งทับแต่ว่า
อองตัวลองชิมแล้วก็
ใครนั่ง
ไม่มีใครนั่งทับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่มีใครทำเลย
ค่ะ
เหรอ อืม
ถ้ากินไปแล้วรู้สึกว่ามันมีกลิ่นเนยขึ้นจมูกเลย
อืมอร่อย
อร่อยมากค่ะ
อืม อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่ง
ร้านนี้ก็อร่อยมากค่ะเป็นร้านที่นานมากเรามีมาตั้งกี่ปีแล้วคะ40
เหรอ
กว่าปีค่ะ
40 กว่าปีแล้ว
ร้าน นี้เอกก็มากินตั้งแต่เด็ก
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อย่าว่าแต่คนไทยอยู่ที่นี่ได้ก็คือต่างชาติที่มาเที่ยวพอเขาได้เดินได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนได้สัมผัสความเป็นไทยเลยนะ
ค่ะก็เนี่ยอย่างจากของใช้เงี้ยก็น่าจะเป็นต่างชาติที่มาแล้วรู้สึกชอบ
ใช่นะ ใบละลงใบละล้อมีกระโปรงสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อันสุดท้ายทำไมพี่เอกถึงเลือกที่จะมา จบที่นี่พาตรงนี้อันนี้คือเคยจัดมวยใช่ไหม
ทุกๆปีอะค่ะมันจะเป็นงานประจำปีท่านนายกสมนึกก็จะต้องมาจัดมวยที่ตรงนี้ก็เลยถามท่านว่าเพราะอะไรถึงเลือกจุดนี้เพราะว่าในจังหวัดนนท์มีต้องหลายจุดเขาบอกว่ามันเห็นทั้งความเป็นไทย
ครับ อ่า อืม
ของเรือนเจ้าพระยาเทศบาลนนทบุรี
อือหือ
แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ความเป็นไทยของจุดรอเรือ
แม่น้ำเจ้าพระยา อือหือ
แบบนานมากตรงนี้เป็นเวลาน่าจะหลายสิบปีแล้วนะ
อืมอือหือ
เป็นเดิมๆของจังหวัดนนท์เราแล้วก็อยู่ใกล้หอนาฬิกาด้วยใครมาก็จะเห็นแบบเฮ้ยฉันมาถึงจังหวัดนนท์แล้วนะ
อืม อืม ครับเออตรงนี้สวย
ตรงนี้เป็นที่ที่สวยที่สุด
พี่เอกครับอยากให้พูดถึงความผูกพันที่มีกับนักมวยคือแน่นอนอ่ะพี่เอกบอกว่าเรียกตัวเองว่าแม่และนักมวยก็เรียกพี่เอกว่าแม่เหมือนกันทีเนี้ยความผูกพันมันมีแค่ไหนอย่างเช่นนักมวยคนนึงอาจจะเลิกไปแล้วหรืออาจจะย้ายค่ายเนี่ยยังผูกพันกันอยู่ไหม
ก็มีนะอย่างเช่นสแกงามเนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่ในค่ายแล้วแต่เอก็ยังส่งเสียลูกเขาอยู่ตลอด
อืม เฮ้ย
ยังโทรใช่ทำเหมือนตัวเองเป็นแม่เลย มันรักอ่ะมันห่วงมันห่วงมันเหมือนแบบเราเป็นแม่ของเขาจริงๆอ่ะแต่จริงๆแล้วน้องมวยน่ะออกจากค่ายเราไปแล้วไม่ได้ชกแล้วไม่ได้ซ้อมอยู่ที่ค่ายแล้วแต่เอก็ยังดูแลอยู่ตลอดเวลา
อืม แล้วในมุมของนักมวยอ่ะมีนักมวยไหมที่เขารู้สึกผูกพันกับพี่เอแบบเป็นห่วงคอยโทรมาว่าพี่เอเป็นยังไงบ้างแม่เป็นไง
ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเลิกไปแล้วไปหาหมอ หรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะแบบ ทุกครั้งเขาจะดู Facebook เราตลอด
อืม
ก็จะโทรมาตลอดว่าแม่อย่างนี้งี้งี้งี้
อืม
เขาจำไงเพราะว่าเวลาเขาล้มอะเราไม่เคยทิ้งเขาแล้วเวลาเขาไม่มีคนแรกที่เขานึกถึงก็คือเรา
อ่า อืม
เวลาเขาทุกข์คนแรกนึกถึงก็คือเราอย่างเงี้ย
อืม
เอ๋ไม่เคยปล่อยมือลูกนะ ไม่เคยแบบว่าเฮ้ย มึงรวยแล้ว มึงกูไม่ยุ่งกับมึงหรือมึงออกจากค่ายกูไปแล้วกูไม่สนใจมึงไม่มีนะ
อืม อืมคำถามสุดท้ายครับพี่เอ๋ครับมวยไทยให้อะไรกับพี่เอ๋ครับ
ให้ทุกอย่างเลยค่ะ เอจำความได้ตั้งแต่แฟนเสียชีวิตนะคะ หลังจากนั้น เอก็เริ่มมีบ้านมีรถมีส่งลูกเรียนส่งนักมวยไปถึงฝั่งใต้หลายๆคนเลยเอมีทุกวันนี้เอพูดตรงๆเลยว่าเพราะมวยไทยจริงๆค่ะ
อืม การเดินทางของฮีโร่ไม่ได้มีแค่การต่อสู้แต่ยังมีคนที่คอยผลักดันอยู่เบื้องหลังเสมอเธอคือผู้หญิงที่ขับเคลื่อนมวยระดับโลกด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่และซ้อเอ๋จิตรเมืองนนท์นี่แหละคืออีกหนึ่งตัวอย่างของฮีโร่ที่แท้จริงและพบกันใหม่กับ The Way of MuayThai รอยทางเมืองไทยเส้นทางสายฮีโร่สวัสดีครับ